ล่าสุด Netflix นะคะทำการปล่อยทีเซอร์ Stranger Things นะคะ คนแบบ อยากดูทั้งโลกอะ่ะเพราะว่ามันภาคสุดท้ายนะคะซีซั่นที่ 5 นะคะ ก็ปล่อยออกมา 1 ชั่วโมง คือคนดูเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน เปิดมานะคะ ก็นี่เลยทำการแบบ เขาเรียกนะ ทำการแบบว่าจูนขึ้นเนาะเพื่อว่าจะให้แบบว่า อ่ะได้เจอกับอีตัวแบบที่มันอยู่แบบว่าโลกคู่ขนานอีตัวสัตว์ประหลาดต่างๆนะก็ทำการจูนเพราะว่าแบบ อ่ะ มาสู้กันหน่อยสักตั้งแล้วเหมือนทุกคนก็คือแบบอยากจะไฟท์มากเพราะว่าแบบภาคนี้คือภาคสุดท้ายแล้วคือมันต้องสู้แล้วถ้ามึงไม่สู้ก็คือแบบ นะ อ่ะ ทุกตัวละครกลับมาแล้วดูแบบแข็งแกร่งมากแล้วคือประเด็นก็คือว่า ทุกคนหล่อสวยแบบ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบฉายต้องรีบแสดงแล้วเพราะว่าเด็กคือแบบโครงหน้าแบบดูโตกันหมดแล้วอะ เออ ไอแต่ตัวนี้ก็น่ารักนะอยากให้ไอคนนี้ตื่นขึ้นมา ไอคนเนี้ย เออนี่เจอรังแล้วนะคะเจอรังแล้วเอาไฟเผานะไอสี่คนนี้เท่มาก
Ties us together.
เออ นี่ หล่อโครงหน้ามันหล่อนี่คู่นี้ก็น่ารักคู่นี้ก็ดีฮิวใจ พี่น้องยายแอลเธอต้องสู้แล้วนะเธอต้องสู้สุดดิรู้อ้ายสัตว์ประหลาด เออ เจอรังนะ แล้วมันจะฆ่ายังไงวะ คือต้องฆ่าบอสก่อนใช่ไหมอีตัวสัตว์ประหลาดก็คือแบบแยกหน้าเหมือนเดิมดูดิอี สุดฤทธิ์ คือฉันว่ามันต้องมันมากๆแน่ๆสมการรอคอยนะเออปิดซีซั่นสุดท้ายนะ อ่ะ
Where this blood leads.
เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าแบบเราต้องสู้อีกครั้งครั้งสุดท้าย อ่ะ
I need you to fight one last time.
เตรียมตัว มา
Let's end this, kid.
สู้วะ เออ เอาสิ เอาเลย นี่อีตัวบอสมาแล้วแล้วอีตัวบอสมันบอกว่าอะไรรู้ไหมมันบอกว่า
Found you.
เจอแล้ว อ่ะ เลิศ เลิศ27 พฤศจิกายนนี้นะคะ เนาะก็เตรียมตัวรับชมพร้อมๆกันนะคะข้อดีของ Netflix นะคะก็คือว่าเวลาซีรีส์ที่แบบเป็นซีซั่นอย่างเงี้ยมันมาเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะมาพืดเดียวเลยหรือเปล่า ถ้ามาพืดเดียวเลยเนี่ย ก็ตาแฉะแล้วก็สนุกแล้วก็คือจบม้วนเดียวเลย หรืออาจจะปล่อยเป็นแบบ ปล่อยเป็นกักๆมา อันนี้ก็สามารถทำได้นะ ถ้ากลยุทธ์ทางการตลาด เพราะยังไงคนก็รอดูอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ อยากให้ไปดูเลย Stranger Things นะคะ Stranger Things นะคะ คือแบบไปดูเลย คือสนุกมากๆนะคะ ใครเป็นสายแบบว่าแบบว่าแบบนอกโลกนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วแบบเด็กมันเล่นนะเนาะ มันเล่นกับความรู้สึกของเด็กอะแบบเด็กมันต้องสู้กับอะไรที่มันใหญ่กว่าเดิมอะมันเล่นตั้งแต่ภาค1ถึงภาค5คือแบบตั้งแต่ตัวน้อยๆยันโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ มีเรื่องมิตรภาพ มีเรื่องแบบเพศ มีเรื่องแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่หนังแบบว่าแบบไซไฟต่อสู้ แต่ว่ามันมีกลิ่นไอหลายๆอย่างที่อยากจะแบบลองดูลองเปิดใจดูนะคะ ใครที่ดูตั้งแต่ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยดูตั้งแต่ภาค1ถึงภาค5ก็คือคุณแบบช่ำๆเลย วันๆไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่าถ้าใครที่รอติดตามอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมติดตาม Stranger Things นะคะ เดี๋ยวเรามาเมาส์มอยมาพร้อมกัน <laughs> ไปแล้ว หรือใครมีแกล็กอะไรที่อยากจะแบบว่าคุยกันในทีเซอร์ล่าสุดที่เป็นทางการตอนนี้นะคะ ก็เมาส์กันมาได้เลยจ้า